นี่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 หน้าตาน่าทานหน้าตาน่าทานหน้าตาน่าทานอัสสลามุอะลัยกุมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ปอประทีปก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาสาขาหาดใหญ่ กับนี่เลยอ่า นะครับตอนนี้กำลังทำเมนูอะไรครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่เด็ดที่เด็ดของทางร้านคืออะไร
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเล
ทะเลทะเลเดือด
อ่าทะเลดอง
ทะเลเดือด
ทะเลเดือด <laughs> นึกว่าทะเลดองอ่านี่นะครับ น่ากินน่ากินน่ากิน มันมีนอกเหนือจากเมนูก๋วยเตี๋ยวยังมีเมนูอะไรอีกบ้างครับ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
อ่าแล้วก็
อ่าข้าวหน้าเนื้อ
อ่าข้าวหน้าเนื้อ
หน้าไก่
ข้าวหน้าไก่
ค่ะ
อ่าอันนี้
หม้อไฟ
หม้อไฟด้วย
หม้อไฟแล้วก็เซตเรือ
เซตอ๋อเซตก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นเรือใหญ่ๆแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเรือใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับปกติร้านเปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันหยุดเฉพาะวันพฤหัส
เปิดทุกวันหยุดเฉพาะวันพฤหัสใช่ไหมครับเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ค่ะ เปิดเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้าถึง
สอง ทุ่มหนึ่งถึงทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งอ่าอ่ะโอเคใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำ น้ำเขาหอมมาก น้ำเขาน่ากินน้ำเขาหอมเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ นะครับร้านก็ใหญ่โตสะอาดสะอ้านน่าทาน กันเลยทีเดียว อ่าใส่ลงไปใส่ลงไปอันนี้อร่อยแบบต้องปรุงไหม
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงแล้วมันมันมันอร่อยอยู่แล้วเหรอ
อร่อยอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวต้องลองว่าอร่อยแค่ไหน อ่าโอเคยกไปนะครับ โอ้ หน้าตาหน้าตานะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลร่วม นี่ เฟี้ยวอ่ะ